คุณผู้ชมครับหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณบ้านป่าคริติบนนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงูพบว่ามีนายทุนบุกรุกทำสวนยางกว่า500ไร่ นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าพร้อมกับนายพงศรดิษฐานุพงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนายเทวินมีทรัพย์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบพื้นที่บุกรุกยึดถือครอบครองและตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ในที่ดินตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติในพื้นที่ป่าบ้านคริตี้บนหมู่ที่ 4 ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับซึ่งมีบุคคลนั้นอ้างสิทธิ์เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่บริเวณนี้และยังคงยึดถือครอบครองพื้นที่ปลูกยางพารามากกว่า500ไร่ จึงไม่ใช่เกษตรกรผู้ยากไร้ที่ควรได้รับการผ่อนผันรวมทั้งพื้นที่นี้ยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญในบริเวณพื้นที่มรดกโลกและผืนป่าตะวันตกของประเทศด้วยครับ หลังจากการสำรวจและตรวจจับพิกัดด้วยสัญญาณดาวเทียมรอบแปลงพื้นที่ที่ยึดถือครอบครอง50จุดเนื้อที่ประมาณ592ไร่พบว่ามีการปลูกสร้างอาคารที่พักถาวร8รายเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้นะครับ ต่อมานายคงสิทธิ์กลีบบัวลูกชายอดีตสสกาญจนบุรีคนหนึ่งเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่แสดงตัวเป็นผู้ครอบครองจึงถูกคุมตัวและแจ้งข้อหาบุกรุกแผ้วถางทำไม้และเข้าไปหาของป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ซึ่งมีเจตนาที่จะครอบครองและเก็บหาประโยชน์จากป่าพร้อมนำตัวส่งตำรวจภูธรทองผาภูมิเพื่อดำเนินคดีแล้วครับ